ครับ สวัสดีครับผม ผมพี่ชัด กับพี่น้ำในช่องเก้าจีจุงนะ ก็ชอบชื่อช่องเก้าจีจุง แต่พี่ชัชพี่น้ำก็วันนี้ผมอยู่ที่ ตลาดโรงเกลืออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้วในช่วงต้นเดือนมิถุนายนเนี่ย ในช่วงโควิดเนี่ยแหละ โควิดระลอกสามเนี่ยมาชมบรรยากาศของตลาดโรงเกลือ ซึ่งเป็นตลาดแยกออกมา ก็คือในโรงเกลือมันจะมีอยู่ ห้าหก ตลาดรวมอยู่ในที่เดียวกัน แล้วเขาก็เรียกว่าโรงเกลือ ก็คือมี รัตนธรรม แล้วก็ เบญจวรรณ อินโดจีน ตลาดล่าง กขคง แล้วก็ตลาดเดชไทย ซึ่งเป็นตลาดรองเท้าที่ซึ่งผมต้องมาคัดของอยู่ประจำ คัดเพื่อเก็บไว้ในโกดังเพื่อไปขายส่งในกรุงเทพ ร้านผมจะอยู่ในกรุงเทพนะ แต่ก็คือราคาส่งนี่จะเหมือนกัน แต่ผมจะให้ดูบรรยากาศ ของตลาดโรงเกลือ ซึ่ง ซึ่งตอนนี้มันก็จะเป็นแบบ ช่วงมิถุนาช่วง เขาเรียกว่าอะไรอะ เรื่อง เอ่อ โควิดระลอกสามที่มันระบาดหนักมาก สาหัสเลย แล้วก็เดี๋ยวดูกันว่า บรรยากาศของโควิดระลอกสาม ซึ่งตอนนี้เป็นช่วงต้นเดือนมิถุนายนปีหกสี่เนี่ย บรรยากาศจะเป็นยังไง เพราะพอดีวันนี้มาคัดรองเท้าเก็บเข้าโกดังก็ยังไม่ได้หรอกผม มันได้รอบคัดรองเท้าที่ <coughs> ตอนนี้ที่ร้านของผมที่ในกรุงเทพก็ยังขายอยู่ปกติ แต่ว่าการขายมันก็น้อยลง ซึ่งตอนนี้มันก็เงียบทุกที่แหละ ก็เป็นว่า เอ่อผมมาถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วกัน ใครที่เคยมาโรงเกลือในช่วง <coughs> ก่อนโควิด มันก็จะคึกคืน แต่ตอนนี้มันจะเงียบกิ๊บ ขายยากทุกอย่างขายเหมือนไทยเราเนี่ยแหละ ว่าจะเป็นไง ใครที่มาอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วกัน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนี่ ผมให้ดูข้างหน้ารถก่อน <coughs> ที่ผมอยู่จะเป็นตลาดเดชไทย เดี๋ยวผมจะถ่ายลงให้ลงไปถ่ายให้ดูแล้วกัน ว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง ครับผม ก็ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ เนี่ยถ้าบรรยากาศก็เป็นอย่างนี้เลย เงียบเลยนะทุกซอย แต่ก็ยังมีรองเท้าขายอยู่ประปราย รองเท้านี้ก็จะส่งอยู่ประมาณสองร้อยสามร้อย เจ๊ส่งอะไรอย่างเงี้ย สวยเลยไปไอดาทั้งนั้นเลย มีลูกค้าแล้วใช่ปะ มีลูกค้าแล้ว เยอะเลย ให้ดูฝั่งนี้ก่อน <coughs> จะเยอะเลยครับตอนนี้ โรงเกลือเนี่ยใครที่มาก็จะ มาก็จะเป็นแบบว่า ต้องมาคัดแต่ต้องใช้ฝีมือต้องเป็นเราต้องรู้แหล่งว่า เห็นไหมจะเยอะเลยแต่พวกนี้ก็ราคาจะแตกต่างกันไป มีทั้งแวนมีทั้ง Converse เดี๋ยวผมจะให้รองเท้าที่ผมคัดที่ผมให้ดูก็คือ จะส่งอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทที่ ที่กรุงเทพนะครับก็จะประมาณนี้ เธอถ่ายหน่อย นี่คือที่คัดไว้แล้วอันนี้ผมจะ อันนี้ที่เสร็จแล้วไม่ใช่ที่คัดไว้แล้วก็จะเป็นพวกนี้ ก็จะเยอะ ก็จะมีทั้งที่ตากมีที่ซักที่กำลังซักอยู่ ตอนที่กำลังซักอยู่ก็จะตากไว้แบบนี้ อันนี้อยู่ในโซนตลาดเดชไทยนะครับ นี่รองเท้าที่ อันนี้จะใช้ไม่ได้แล้วที่เป็นแฟน นี่ เวลาซักก็จะมาตากตากแล้วก็จะ ไปเก็บ เก็บงานนิดนึงถ้ากาวหลุดก็อะไรประมาณนี้ราคาจะแตกต่างกันไปนะผมคัดต้องคัดเยอะนะถึงจะได้ราคาถูก ซึ่งผมก็จะเอาไปขายส่ง อีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูกันยังไง <coughs> มันจะเยอะเลย ก็คือนี้ผมมาเอาส่วนหนึ่งเนี่ยรองเท้ามันจะเยอะ จะมาเอาส่วนหนึ่งที่แบบว่า อันนี้จะส่งประมาณสองร้อยกว่าเลยนะสองร้อยกว่าสามร้อยแล้วแต่นะ ร้อยกว่าบาทก็มีแต่ของผมมาส่งอยู่ร้อยกว่าบาทก็คือเกรดพวกส่งร้อยบาทราคากลางๆซึ่งตอนนี้มัน มันแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะมันแบบว่า เอาเกรดแพงๆไปขายมันขายส่งไม่ออก มันขายส่งไม่ได้ เห็นไหมครับมันจะเยอะพวกพวกนี้ก็จะเกรดแพง ที่เราเห็นเห็นเนี่ย ผมถ่ายดูให้คร่าวๆนะเพราะว่ามันมีหลายราคาถ้าเกิดไม่ใช่ร้านส่ง หรือว่าร้านอะไรจริงๆมันก็ยาก ร้านผมจะอยู่ในกรุงเทพนะที่คือคือผมคัดที่นี่นี่ผมมาคัดเพิ่มไม่เฉยแล้วเอาส่วนที่ตากแห้งเสร็จแล้วก็กลับไป แล้วก็จะมีลูกค้านัดมาคัดที่ผมอยู่เขตศาลายานครปฐมติดกรุงเทพอะ ศาลายามันจะติดอยู่ที่ประมาณกรุงเทพ ก็ประมาณนี้ เห็นไหมเยอะเลย ใครบอกว่าที่ตลาดโรงเกลือมันเยอะก็จริงแต่คุณก็ต้องใช้ฝีมือหรือว่าถ้าซื้อจำนวนนี่ หลักเจ็ดร้อยแปดร้อยคู่ขึ้นไปก็จะได้ราคาส่งที่มันถูกมาก ผมคงบอกไม่ได้ว่ามันส่งเท่าไหร่เพราะว่า รองเท้ามันอยู่ในกลุ่มแต่ละเกรดไม่เหมือนกันเอาเป็นว่าของผมเนี่ยคือมาคัดแล้วก็มีบรรยากาศบรรยากาศให้ดูว่าช่วงโควิดแค่นั้นเองซึ่งจริงถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดก็ไม่ได้ถ่าย โอ้รองเท้าสวยๆนะ พวกนี้จะส่งแพง ซึ่งอยู่ที่ผมจะขายส่งแค่ร้อยห้าสิบ แต่มันไม่ได้เจาะกลุ่ม อธิบายไม่ถูกเอาเป็นว่ารองเท้ามันจะมีหลายกลุ่มหลายเกรดแต่ที่ถ่ายดูนี้คือประมาณว่า ส่วนหนึ่งให้ดูบรรยากาศเฉยๆ คลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศตลาดเดชไทยหรือตลาดรองเท้าที่โรงเกลืออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ในช่วงโควิดระลอกสามสถานการณ์จะเป็นไงบ้าง ก็อย่างที่เห็นแม่งโคตรเงียบเลย ไม่ขอโทษขอโทษถ้าพูดไม่เพราะคือมันเงียบ ที่เห็นอยู่ทำงานนี่เขาพักอยู่ในไทยอยู่แล้วนะ เยอะมาก เยอะเลย เยอะแยะมากมาย แล้วเดินให้ดูโอ้โหก็ยังมีนี่คือส่วนหนึ่งนี่เป็นซอยกลางสุดละ ซอยกลางสุดซึ่งมันจะแยกตลาดเดชไทยมันจะแยกอย่างเช่นลองถามน้องเขาว่าอันนี้ส่งเท่าไหร่เอ่ยโอ้ไทเกอร์นิสุกะถ้าอย่างนี้จะส่งอยู่เท่าไหร่เอ่ย
ห้าสูงสองร้อยแปดสิบ
เท่าไหร่นะ
สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทนะสองร้อยกว่าบาทสองร้อยเก้าสิบน้องบอกแต่รองเท้าน้องสวยๆเลยตัวนี้เป็นไทเกอร์นิสุกะก็เป็นไอดารุ่นนี้ไอดารุ่นนี้ก็มีไอดาขอบคุณมากน้องขอบคุณมากก็คือ บางรุ่นบางคู่ผมก็ขายส่งอยู่แค่ร้อยห้าสิบที่กรุงเทพนะแต่ว่าไทเกอร์นิสุกะก็เห็นเราเป็นขาจรพูดง่ายๆซึ่งซึ่งฝั่งนู้นก็จะมีอีกนะเดี๋ยวผมจะเดินข้ามถนนไปให้ดูเลยยาวๆเลยดูคลิปนี้ยาวๆสักสิบกว่านาทีก็กำลังดีให้ดูบรรยากาศของตลาดเดชไทยนะครับผมว้าวตรงนี้มีทุเรียนขายด้วยของกินที่ขายอยู่ริมถนนนี่น่าจะเป็นของคนไทยอย่างนั้นเลยรถรับจ้างก็จะเป็นของคนไทยก็จะมีเยอะเลยข้ามถนนไปด้วยกันเลยผู้ทนชนกล้องก็กระเด็นจะได้เห็นกันคลิปไม่มีทางจะไม่มีทางได้แดกผมแน่นอนเอาละเราก็เดินข้ามมาฝั่งนี้ซึ่งซึ่งซึ่งเมื่อกี้ข้างหลังเราที่เราเดินข้ามถนนมาก่อนที่เราจะข้ามถนนมาเขาเรียกว่าตลาดเดชไทยซึ่งมาตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งกขคงซึ่งจะเป็นตลาดล่างเขาเรียกว่าตลาดล่างหรือว่าตลาดที่น้ำมันท่วมบ่อยๆเวลาน้ำตกฝนตกอะไรเงี้ยฝั่งนี้ก็จะเป็นรองเท้าเยอะเห็นไหมแต่ฝั่งนี้ก็จะแกล้งเดี๋ยวผมจะลองไปถามให้ดูซึ่งเกรดพวกนี้ผมขายส่งอยู่ร้อยห้าสิบแต่ว่าเราก็จะถามดูว่าของเขาเนี่ยคู่เล็กๆเนี่ยจะส่งอยู่เท่าไหร่เอออันนี้สวยอันนี้สวยว้าวรองเท้าสวยส่งคู่เท่าไหร่พี่ ส่งคู่ละสองร้อยนะครับ สวยๆนั้นเลยร้านพี่เขาแต่ว่า จะเป็นยี่ห้อ Nike Adidas ทั่วไปขอบคุณมากนะพี่นะขอบคุณมาก ร้านพี่เขาอยู่ฝั่งตลาดตลาดล่างนี้เรียกตลาดล่างนะ ตลาดล่างส่งสองร้อยไม่ ต้องมาเลือกดูเอาว่าใครชอบแบบไหนนะ <laughs> ขอบคุณมากพี่ เห็นไหมก็จะมีตาก จะมีซักมี ซ่อมมีอะไรหมด เรามีหนังมีอะไรด้วยนี่รองเท้าหนังก็จะเป็นอย่างนี้ สวยๆเลย ขอบคุณนะ ไอดัส ฝั่งนี้ตลาดล่างก็น่าจะส่งอยู่เท่าไหร่เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ส่งเท่าไหร่ สองร้อย นี่น้องจะเปิดให้ดูว่าเขาส่งอยู่เท่าไหร่ สองร้อยยี่สิบ อ๋อโอเคโอเคขอบคุณมาก ส่งอยู่สองร้อยยี่สิบร้านนี้ก็จะมีหลากหลายด้วย เหมือนกันนะ ถ้ารองเท้าแตะถ้ารองเท้าแตะตัวนี้ จะอยู่ส่งอยู่ที่ อ๋ออันนี้เป็นยี่ห้อของพวกอเมริกาใช่ป่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบเห็นไหม ถ้าตัวนี้จะเป็นส่งสองร้อยอันนี้สองร้อย สองร้อยยี่สิบ อ๋อโอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ก็ถามถามน้องเขาได้ โอ้โหรองเท้ามันเยอะ มันร้อนมากนี่เขาเรียกว่าตลาดล่างซึ่งซึ่งซึ่งเป็นส่วนหนึ่ง เอาเป็นว่าเรากลับดีกว่า อันนี้คือตลาดล่างผมคงถ่ายไว้เต็มที่มันร้อนมาก แต่ว่าดูตลาดล่างที่เราเดินข้ามถนนมาไม่มีคนเลยซึ่งถ้าเป็นนักช่วงก่อนในวันอาทิตย์อย่างเงี้ย วันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ไง เนี่ยเขาก็จะมาตากนะของผมก็ตากอยู่อย่างเงี้ยแหละแต่มันยังมาส่งเข้ากรุงเทพไม่ได้ส่งได้เป็น พักคือพูดง่ายๆอ่ะรองเท้าที่เขาส่งสอง สองร้อยหรือว่าสองร้อยยี่สิบอะไรก็แล้วแต่ผมขายส่งอยู่ร้อยห้าสิบคุณก็คำนวณเอาแล้วกัน ในเกรดนี้ในกลุ่มรองเท้ามันจะกลุ่มเดียวกันหมดแต่เพียงแต่ว่าเขาเห็นว่า อ่าเราอาจจะเป็นขาจร ซึ่งไม่ใช่ขาประจำเขาก็จะบอกแพง คุณอาจจะ ลดได้อีกสามสิบสี่สิบก็จะส่งอยู่ประมาณ ร้อยแปดสิบ แต่ถ้าไปเอาที่ผมก็จะร้อยห้าสิบผมจะขายราคานี้แต่ผมขายจำนวนเยอะมากลูกค้าประจำผมจะเยอะแต่ว่าช่วงนี้โควิดก็จะขายไม่ค่อยดี เท่าไหร่ ก็ ฝั่งนู้นก็จะเป็นตลาดเดชไทยนะครับฝั่งตลาดเดชไทยแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดล่างฝั่งนี้จะเป็นตลาดล่างเห็นไหม ตลาดกขคงตลาดล่างตลาดเดชไทยก็จะฝั่งนู้นเลย ก็เป็นว่า อ่ะเดี๋ยวผมวนให้กลับไปดูอีกทีฝั่งตลาดเดชไทยคือข้ามฝั่งฝั่งตรงไป รถแม่งยังไม่ค่อยมีเลยเลย ซึ่งถ้าเป็นวันอาทิตย์แต่ก่อนรถเยอะมาก ซึ่งตลาดเดชไทยมันจะมีหลายซอย เห็นไหมรองเท้ารองเท้าร้านนั้นก็ร้านเบลเลอร์เลย เดี๋ยวกลับละเดี๋ยว พอละก็คือกลับมาที่ตลาดเดชไทยตลาดเดชไทยจะมีซอยตืดตืดตืดเข้าไปแล้วก็ขวามือก็จะมีซอยซอยซอยแยกกันถ้าเปรียบตอนนี้ลมมันจะแรงนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวให้ดูในซอย เลียดๆอีกครั้งหนึ่งอันนี้รองเท้าเยอะ ตลาดเดชไทยก็จะมีรองเท้าขายเยอะนะ เนี่ยเข้ามาอยู่ในซอยแล้วเมื่อกี้ผมจะเดินกลับทางนู้นไปที่รถแต่ว่ามันโต้ลมมันเนี่ยเสียงมันจะดังไง โอ้โหดูดิ รองเท้าสวยๆอย่างนั้นเลย รองเท้าสวยรองเท้าสวยเยอะ ว้าว ขาวเนี่ย เฮ้ยตัวเล็กอันนี้ส่งอะไร สามร้อยนะคู่ใหญ่ๆ ลองดูลองดู เยอะครับนี่เข้ามาในซอยแยกย่อย มันจะเยอะอะ ถ้าดูมันจะเยอะเลยนะครับเห็นไหม รองเท้าเต็มเลย ซึ่งไปถามดูร้านก็จะราคา ส่งนะแค่ส่งนะครับผม สองร้อยสามร้อย เยอะเลยครับ สองฝากฝั่ง มีรองเท้าตัดด้วย เจ๊รองเท้าตัดส่งอะไร ว้าว
ขายยกค่ะ
ขายยกเหรออ๋อตกคู่อะไรพวกนี้
ขายยกหมดเลยค่ะ
เท่าไหร่ค่ะ
ค่ะร้อยห้าสิบ
อ๋อห้าร้อยห้าสิบมีของไอดาร์มีของอะไรด้วยสตั๊ดงั้นรู้ไหม ก็ไม่แพงนะเพราะพื้นก็โอเคอยู่นะใครที่เล่นลงฟุตบอลเนาะโอเคพื้นเดิมเลยเนี่ย โอเคเขาได้เขาได้สตั๊ดอยู่ที่ห้าร้อยบาท รองเท้าเด็กก็มี นี่รองเท้าเด็กนะเนี่ยที่เห็นนะแต่เป็นยี่ห้อนั้นเลย เอาละครับมันร้อนมากช่วงนี้ก็ คร่าวๆตลาดเดชไทยก็ ผมสรุปให้ฟังเลยแล้วกันว่า ตลาดเดชไทยรองเท้าก็มีหลายกลุ่มกลุ่มส่งถึงสองร้อย สามร้อยก็มีสตั๊ดส่งถึงห้าร้อยบาทแล้วก็ รองเท้าบางเกรดที่ผมขายส่งอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบก็จะอยู่ส่งที่โรงเกลือ สองร้อยกับร้อยกว่าบาทแต่ผมขายที่กรุงเทพก็จะแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ นะก็ ลองดูใครสนใจก็ติดต่อมาที่ร้านผมได้ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด หก แปดพี่ชัชพี่น้ำ แล้วก็ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ แปด เก้า เก้านะ ถ้าใคร สนใจเรื่องรองเท้าก็ลองพิมพ์ใน YouTube ได้เลยว่า รองเท้าผ้าใบมือสองพี่ชัชพี่น้ำนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นเต็มไปหมดเลย ก็โอเค นี่ฝั่งตลาดทะลุออกมาอีกซอยมันก็จะมีซอยซ้ายมือขวามืออีก ส่วนนี้ให้ถ่ายดูเอ่อถ่ายให้ดูเฉพาะคร่าวๆว่าตลาดเดชไทย ตลาดเดชไทยนี่เป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ตลาดเดชไทยเขาเรียกว่า เออพอดีเขาเรียกกันเลยลืม คือช่วงโควิดรอบสามของตลาดเดชไทยเป็นอย่างไรบ้างที่โรงเกลืออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ก็สรุปว่า เงียบๆนะครับผม ใครมาอย่าคิดว่า มาถึงแล้วจะเจอของถูกไม่มี เป็นขาจรเจอของแพงแน่นอนส่วนผมเป็นขาประจำที่คัดกันมา เนิ่นนานแล้วผมก็แต่ต้องคัดจำนวนนะผมคัดที่เป็นพันคู่นะ ถ้าของมันเยอะจริงแต่ถ้าของมันเยอะจริงก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าร้อยคู่แล้วแต่รอบ แล้วก็ต้องเลือกร้านด้วยร้านไหนดีไม่ดีต้องดูเป็นรอบด้วยนะไม่ใช่ว่าร้านนี้แล้วดีทั้งรอบไม่ใช่ เราก็ต้อง ขยันย้ายไปย้ายมาโอเค แค่นี้นะครับไม่มีอะไรละขอบคุณมากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ไม่รู้นะ ถ้าใครที่เคยมาแล้วก็ โอเคก็รู้ไปแต่เรื่องรองเท้าไม่ได้ง่ายแน่นอนถ้ามาที่นี่ แต่ถ้าใคร อยากจะลองมาดูก็ลองเดินทางมาดู แต่บอกเลยว่าถ้าไม่เป็นหรือว่าไม่ใช่ขาประจำนี่ แม่งโคตรแพงเขาบอกแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม